ก็มีหลายเรื่องมาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่ได้สิทธิ์บัตรทองหรือ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเราสามารถไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็นถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนแล้วก็อื่นๆนะครับห้ารายการทำได้ฟรีนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เราได้รับสิทธิ์นะครับเราสามารถที่จะไปตามคลินิกที่เข้าร่วมบริการได้ในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านแล้วก็ในสถานีอนามัยนะครับทีนี้เนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องไปที่ไหนจะต้องเช็คอย่างไรเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะทางสปสชเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้นะครับมีการประชาสัมพันธ์กันมานานแล้วแต่ว่าหลายคนนั้นยังเข้าไม่ถึงข้อมูลนะครับสำหรับการขยายบริการด้านทันตกรรมนะครับโดยเพิ่มคลินิกทันตกรรมเอกชนเข้ามาร่วมให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือบัตรทองนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าบัตรสามสิบบาทรักษาทุกที่นะฮะตอนนี้เนี่ยเราสามารถไปรักษาได้ทุกที่แล้วนำร่องทั้งหมด สี่สิบห้า จังหวัด แต่ถ้าเป็นการรักษาทันตกรรมฟรี ห้า รายการเนี่ยนะครับจะทำได้เพียงตอนนี้ประมาณ สามสิบสาม จังหวัดที่มีคลินิกเอกชนเข้าร่วมนะครับ ในตอนนี้เนี่ยถือว่าทำให้ภาพรวมในเชิงระบบบริการมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากนะครับเนื่องจากประชาชนสามารถเข้ารับบริการดูแลสุขภาพช่องปากเบื้องต้น ห้า รายการสามารถไปทำได้ฟรีนะครับก็คือขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันเคลือบหลุมร่องฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์นะครับ ก็ทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปรอคิวนานที่โรงพยาบาลนะครับหรือรอให้เป็นหนักๆก่อนแล้วค่อยมารักษาเนี่ยนะฮะอีกทั้งในแง่ของเครือข่ายการให้บริการนะครับยังช่วยลดความแออัดแล้วก็ภาระในโรงพยาบาลรวมถึงทันตแพทย์ในโรงพยาบาลก็จะมีเวลาสำหรับในการรักษาผู้ป่วยที่มีโรคซับซ้อนได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตอนนี้มีคลินิกทันตกรรมเอกชนที่อยู่ในระบบบัตรทองจากทั้งหมด สามสิบสาม จังหวัดนะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยหก แห่งด้วยกันนะครับ สำหรับเหตุผลที่ทางสปสช.ได้มีการกำหนดให้ประชาชนได้ใช้บริการฟรีสำหรับการอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนเคลือบหลุมร่องฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์หนึ่งปีท่านสามารถไปทำฟรีได้สามครั้งนะครับทำไมถึงต้องสามครั้งครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีแรกครับที่จะมีการขยายบริการในลักษณะนี้เพิ่มขึ้นมากนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีการคำนวณแล้วว่าในอัตราการมารับบริการจำนวนนี้จะสามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่มีความจำเป็นได้มากยิ่งขึ้นและกองทุนประกันสุขภาพแห่งชาติหรือกองทุนบัตรทองนะครับยังสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับ และที่สำคัญครับแม้ว่าในการมารับบริการที่คลินิกทันตกรรมหนึ่งครั้งจะมีการจำกัดอยู่ที่หนึ่งรายการบริการ แต่ในการรับบริการจริงเนี่ยนะครับหากคุณหมอเนี่ยเขาพบว่าเอ๊ะฟันเราเนี่ยมีปัญหาหลายซี่นะครับแล้วก็ไม่มีความซับซ้อนในการรักษาก็สามารถที่จะรักษาให้จบภายในครั้งนั้นได้เลยนะครับโดยถึงแม้จะรักษาหลายซี่แต่ในการบริการครั้งนั้นเนี่ย ก็จะนับว่าเป็นบริการเพียงครั้งเดียวนะครับยกตัวอย่างครับถ้าฟันเราผุฟันเราผุสี่ซี่คุณหมอดูแล้วประเมินแล้วนะฮะมันสามารถที่จะทำได้ในครั้งเดียวเนี่ยนะครับก็อุดให้ทั้งสี่ซี่เลยนะครับในครั้งนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอด้วยนะครับที่สุดแล้วประชาชนจะได้รับบริการอย่างไรก็จะขึ้นอยู่กับสุขภาพช่องปากของตนเองแล้วก็ดุลพินิจของแพทย์นะครับว่าจะวางแผนในการรักษาอย่างไรครับเพราะบางกรณีเนี่ยแม้ว่าฟันผุสี่ซี่เหมือนกันแต่มีความซับซ้อนมากกว่านะครับก็อาจจะได้เพียงซี่เดียวเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับใน สามสิบสาม จังหวัดคุณผู้ชมต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปสช.นะครับแล้วก็ไปเช็คดูจริงๆสามสิบบาทรักษาทุกที่ไม่ได้รักษาแค่ทันตกรรมเท่านั้นนะครับแต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือการรักษาทันตกรรมสามปีต่ออ่าขอไปสามครั้งต่อปีเป็นการรักษาฟรีนอกจากนั้นก็ยังมีรักษาอื่นๆด้วยนะครับการรักษาฟรีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปถ้ามีสิทธิ์ในบัตรทองอันนี้รักษาฟรีอยู่แล้วแล้วก็อายุต่ำกว่าสิบสองปีอันนี้ฟรีนะครับแต่คนที่อยู่ในช่วงระหว่างอายุสิบสองปีถึงห้าสิบเก้าปีเวลาไปรักษาเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ห้ารายการทันตกรรมที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับก็จะเสียอยู่ที่สามสิบบาทนะครับฟรีมีอะไรบ้างนอกจากอายุต่ำกว่าสิบสองอายุมากกว่าหกสิบก็ยังมีคนที่มีรายได้น้อยคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้นำชุมชนอาสาสมัครผู้พิการพระภิกษุทหารผ่านศึกนะครับแล้วก็นักเรียนที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับทีนี้ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับที่มันขึ้นรายจังหวัดให้ท่านเห็นเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดทั้งประเทศแล้วก็คลินิกก็ไม่ได้เข้าร่วมทั้งหมดทั้งประเทศนะครับก็จะมีบางคลินิกเท่านั้นให้ท่านเข้าไปเช็คดูบางจังหวัดไม่มีท่านทำยังไงครับท่านสามารถที่จะไปจังหวัดใกล้เคียงได้แต่ต้องโทรไปถามก่อนนะครับว่าเอ๊ะเขามีคิวให้ท่านหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนในจังหวัดเนี่ยก็เต็มไปหมดแล้วนะครับก็ลองโทรไปเช็คดูนะครับส่วนคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยากจะใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับแล้วก็ใช้บริการทำฟันฟรีก็จะแตกต่างจากต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดเนี่ยจะให้บริการห้ารายการมีขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันเคลือบหลุมร่องฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์แต่ถ้าเป็นในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะมีขูดหินปูนถอนฟันอุดฟันรักษารากฟันน้ำนมในเด็กนะครับแล้วก็มีเอ็กซเรย์ นะฮะอันนี้ก็จะแตกต่างกันคนกรุงเทพนะฮะก็สามารถที่จะไปพื้นที่ต่างจังหวัดได้นะครับแต่ก็ต้องดูคิวด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เอามาฝากนะครับท่านสามารถเข้าไปเช็คเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บไซต์หรือในแฟนเพจของสปสช.แต่ถ้าท่านอยากจะเช็คสิทธิ์นะฮะจริงๆเนี่ยทุกคนเกิดมาคุณได้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกที่ทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องไปสมัครเพียงแค่ท่านไม่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้าเท่านั้นเองมาตราสี่สิบยังได้สิทธิ์ในบัตรสามสิบบาทอยู่นะครับหรือท่านจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ